สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า ครับวันนี้ ว้าว เป็น อี พี แบบโคตรเด็ดเลย อี พี นี้ จะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ รีวิวไปพร้อมกันเลย เพราะว่าผมก็เพิ่งได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม Brembo แท้นะครับ เรียกชื่อว่าอะไรนะ Brembo Stylema นะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ให้ดูรอบๆก่อน นี่แท้ไม่แท้ดูตรงนี้นะครับ นี่นี่รหัสเขาจะตอกมาอย่างนี้ แต่ตามจริงอ่ะมันต้องมี คิว อาร์ code ให้สแกนนะครับ แต่ตัวของผมได้มาจะไม่มีกล่องไม่มี คิว อาร์ code นะครับ แต่ถามทางร้านบอกว่าแท้รับประกันแท้ อันนี้ก็ผมก็ยังเสียวๆอยู่นะครับ แต่ว่าดูถ้าโบแท้มันจะมีทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นแท้เหมือนเลย ดูดูยังไงเทียม โอ้โห หรือถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรครับ ถ้าเป็นของเทียมหรือของก๊อปนี่ก็ถือว่าซวยไป แต่ถ้าแท้ก็คือ อืม ดี เพราะราคาก็เอาเรื่อง นี่อ่ะ มาดู นี่ อันนี้จะเป็นรูน้ำมันนะครับ อย่างนี้เลยเปิดมาอย่างนี้ นี่ก็บอกเลยว่า อือหือ เอาออกยาก นี่เห็นไหม มันก็จะมี เป็น Brembo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของมัน นี่เห็นไหม นี่รหัส แล้วก็จะมี นี่ดูอย่างนี้ เนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันรหัสคืออะไรยังไง มันก็มาอย่างนี้ครับ ผ้าเบรกเต็มๆนะครับ ไม่เต็มได้ไงของใหม่ เออ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างขวานะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะงงๆ ผมจะมาเฉลยนะครับ นี่คือเฉลยนะครับว่าขาจับยังไง นี่ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงก็เข้า อ้าว นี่ไง มันก็แจ๋วเลยสิครับ ดูสิ ทีนี้จะอยู่ในบักแดงของผมนะครับ หรือไอ้สปาร์คหนึ่งสามห้าผมนั่นเอง อือหือ บอกเลย ปั๊มโคตรใหญ่อะแต่ไม่รู้ว่ากี่มิลเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบมิลนะ ความหนาเนี่ย เจ็ดสิบมิลหรือเจ็ดเซนขึ้นไปนะ ผมว่าน่าจะนู่นเลย น้ำหนัก ก็เบาที่ผมไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าตัวตัวเนี้ยใหม่ล่าสุดเนี่ย มันจะเบากว่ารุ่นรุ่นพวกเก่าพวก เอ็ม โฟร์ หรือ เอ็ม ห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยมันจะเบากว่า อันนี้น้ำหนักผมไม่แน่ใจนะอยู่ราวๆแปดร้อยกรัมนะครับหรือแปดขีดประมาณเนี้ยแปดเก้าขีดประมาณเนี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันน้ำหนักจะสูสีกับ สี่ พอร์ตหูชิดนะครับ ผมว่ามันก็ใกล้เคียงนะแต่ไม่รู้ว่าจะเบากว่าหรือหนักกว่าเท่าไหร่นะครับ นี่ หรือพี่ๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนที่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าปั๊ม Brembo ดีก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า มันอะไรยังไงนะครับดูให้ดูรอบๆอ่ะ อย่างนี้ก่อน นี่ นี่ก็ผ้าเบรกได้มาดีถ้าไม่ได้ผ้าเบรกนี่คือ อีกเป็นพันอะพันกว่าเลยแหละ อันนี้ก็น็อตน้ำมันนะครับ น้ำมันน้ำมันนี้น่าจะตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์แปดไม่ก็เบอร์สิบนะ แต่ไอ้พวก สี่ พอร์ตหรือปากข้างของผมอะมันเป็นเบอร์สิบเอ็ด ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเบอร์สิบเอ็ด นะมันมันตัวใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ นี่ดู งานแบบ โคตรเอาเนียนเนียนกริบเลยดู ทางร้านที่ผมสั่งมาเขาประกันให้ จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกเดือนประมาณนี้หรือมากกว่าผมก็จำไม่ได้ นะครับ เสียดายมันถ่ายอยู่ ใกล้ๆกับแดดแล้วแสงมันก็เลยไอ้นั่นนิดหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ เฉลยนะครับว่าบักแดงผมปั๊มหน้าผมจะใส่ตัวนี้ครับ เป็น Brembo Stylema นะครับถ้าอ่านถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น ร่องเจาะรูให้อากาศมันโฟลว์ได้ดีแล้วผ้าเบรกจะได้ไม่ร้อนอะไรประมาณนี้ ปั๊มโคตรใหญ่อะ ดูดิไอ้บักแดงผมจะใส่ได้ไหมเนี่ย เนี่ย ใส่กับงานขาย ซี เอ็น ซี โอ้ยมันโคตรสุด บอกเลยว่าโคตรสุด นี่ครับ เนี่ย เอาใส่จุกเออเนี่ย โคตรสุดเลยอ่ะบอกเลย อือหือ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อือหือโอเค ก็ อี พี นี้ก็พาเพื่อนมาดูเจ้าตัวนี้แหละครับ ปั๊ม Brembo นะครับ นี่ Brembo Stylema นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า นี่ครับขาจับของเขา โอ้โห มันกลมๆกันเลยทีเดียวโอ้ โอเคครับ ไว้ติดตามชม อี พี ต่อไปครับ อี พี ต่อไปน่าจะเป็น อี พี รีวิว รถใหม่ทั้งคันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ ก็ไว้ติดตามชมกันต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ